ที่เมื่อกี้น้องบอกว่าคนได้รางวัลโนเบล พี่บอกเลยว่าบางทีบางตัวสินค้าค่ะ เราฟังเสียงจากลูกค้าว่าลูกค้าต้องการอะไร แล้วฟังจากไหนบางทีเราฟังจากน้องพนักงาน เพราะน้องพนักงานเราใกล้ชิดลูกค้า ลูกค้าจะเป็นคนบอกน้องพนักงานเราว่าเขาต้องการอะไร เราก็จะมีหน้าที่ในการพัฒนาสินค้ามาตอบโจทย์ลูกค้าให้มากที่สุด รวมถึงทางเซเว่นเองอะค่ะเรามีทีมงานวิจัย ที่จะรวบรวมในแง่ของเทรนด์ต่างๆ หรือว่าความต้องการของลูกค้านะคะ เข้ามาให้ทาง merchandise อะค่ะแล้วก็รับทราบเนาะว่าในตอนนี้ในแง่ของลูกค้าเรามีความต้องการสินค้าอะไรควรพัฒนาสินค้าอะไรเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าให้มากที่สุดแล้วก็ทันกระแสมากที่สุด
คุณได้ดูไวรัลใน TikTok ไหม อะไร ชาวต่างชาติเข้ามาเขาบอกว่า เฮ้ยเขาคิดถึงแซนด์วิชแฮมชีสอบร้อนที่ประเทศไทย ผมไปดูมาแล้วมีนักท่องเที่ยวทั่วโลกเลยเข้ามาพิมพ์ในใต้คอมเมนต์บอกว่า เฮ้ยเนี่ยถ้ามาที่ประเทศไทยอ่ะเขาคิดถึงแซนด์วิชอบร้อนแฮมชีสคนเกาหลี คนฝรั่งยุโรปพิมพ์กันแบบเป็นร้อยเป็นพันเลย
เพราะว่าที่นู่นบางทีเขาก็ไม่มีแฮมชีสไม่มีอบร้อนให้